เรากลับมาดูเรื่องนี้สักนิดหนึ่ง อยากให้เกิดความตื่นเต้น ตำรวจเนี่ยมีอย่างนี้ต้องชื่นชม
อืม
ตำรวจภูเก็ตเชิงทะเล ท่านผู้ชม กล้องวงจรปิดบริเวณสามแยกหน้าโรงพักเชิงทะเลที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตจับภาพ รถเครื่องหรือภาคกลางเรียกว่ามอเตอร์ไซค์หลายคันจอดติดไฟแดงเป็นระเบียบปรากฏว่ามีกระบะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดด้วยความเร็วแล้ว
พ่นควันนะคะสีดำปีเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่
นี่นี่ดูอีกทีนะคะ สูดกันเข้าไปเต็มๆเนี่ยค่ะ
นั่น โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะตำรวจจราจรประจำจุดอยู่พอดีนะคะเห็นดังนั้น
รีบควบมอเตอร์ไซค์สองคัน
ไล่ตามกระบะคันนี้แล้วก็ไปจับกุมเอาได้ที่บริเวณหน้าวัดเชิงทะเลห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล
นี่ ตำรวจไล่เลย เห็นไหม
นี่ค่ะตำรวจไล่ตามไปเลย
นี่ ไปจับกุมได้ กฎหมายระบุว่ายังไง
ถ้ารถคันไหนมีค่าควันดำเกินร้อยละสามสิบเมื่อตรวจด้วยเครื่องวัดควันดำระบบวัดความทึบแสงจะถูกเปรียบเทียบปรับสูงสุด ห้าพัน บาทค่ะและเจ้าของรถก็มีหน้าที่ไปแก้ไขสภาพเครื่องยนต์ไม่ให้มีค่าควันดำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดด้วยนะคะ
นี่ปรับสูงสุดไปเลย
ห้าพัน บาทค่ะแล้วต้องไปแก้แล้วต้องแก้แล้วตรวจสภาพอีกครั้งหนึ่งถ้าผ่านถึงจะเอาไปใช้งานได้
นี่มีแต่เสียงชื่นชมตำรวจเชิงทะเลนะ
ที่ไม่ปล่อยผ่านนะคะกับเรื่องนี้
เห็นไหม เออเห็นใจมอเตอร์ไซค์ไหม โอ้โหดู
เนี่ยค่ะ
พูดถึงมอเตอร์ไซค์ ขอได้รับความเห็นใจที่ราชบุรี สะพานกลับรถมอเตอร์ไซค์
อืม
ที่แคบที่สุดในประเทศ คือขึ้นไปแล้ว มันทำอะไรไม่ได้เวลาไปเผชิญหน้ากันนะน้องไบรท์
อืมเนี่ยค่ะ
นี่ อยู่ที่บริเวณหมู่หนึ่งถึงหมู่ห้าปากท่อราชบุรี การรถไฟเนี่ยเขาเปิดเส้นทางเป็นทางสัญจรหลักของมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เป็นทางเชื่อมที่สามารถไปตลาดไปส่งนักเรียนไปธนาคารไปโรงพยาบาลไปโรงพักให้ใช้สะพานลอยนี้พังเสร็จเพิ่งสร้างเสร็จแทน
ใช่ คือปิดเส้นทางหลักอะค่ะแล้วให้มาใช้สะพานลอยอันนี้แทนประชาชน